รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
รอบนี้มากับทีม สมาคมศิลป์แล้วก็ทีมศิลปินนะคะ มาดูงานเบียนนาเล่ที่เชียงราย ซึ่ง ได้สถาปัตยกรรมต่างๆที่เราจะนำกลับไป ปรับปรุง แล้วก็พัฒนาต่อยอดในจังหวัดภูเก็ตของเรา ถ้าเราได้เป็นเจ้าภาพเบียนนาเล่ในรอบถัดไป ไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆที่มาดู pavilion ของเขาในแต่ละจุด ซึ่งแต่ละที่ก็อาจจะเป็นสถาปัตยกรรมดั้งเดิม หรือสถาปัตยสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่ ก็ได้แนวความคิดว่าเราจะนำกลับไป ใช้กับจังหวัดภูเก็ตของเราอย่างไรบ้าง ซึ่งจังหวัดภูเก็ตของเราก็มีสถานที่ที่เรา ร่วมมองกันไว้ในหลายๆจุดที่คิดว่าน่าจะทำแล้วก็ต่อยอดให้กับจังหวัดเราได้ เพื่อที่จะดึงทางศิลปินแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ที่ดูก็คือมีศิลปินมีต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็มีการวาดภาพมีการซื้อภาพค่อนข้างจะเยอะมากขึ้น ถ้าภูเก็ตได้จัดงานเบียนนาเล่ในรอบถัดไป คิดว่าเราสามารถที่จะดึงศิลปินต่างๆ หรือเป็นมือใหม่ที่มีความสนใจในด้านศิลปะ ในแนว เมืองภูเก็ตเข้ามาได้ค่อนข้างจะมากค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์